สวัสดีครับเราคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้รีวิว skin ของ 1x แก้วมังกร Milestone 4นั่นเองนะครับคุณผู้ชมทางบ้านมาเดี๋ยววันนี้ผมได้รีวิวแล้วมาดูกันว่า skin นี้มันจะเหมือนแก้วมังกรอย่างที่ทุกคนเขาล่ำลือกันหรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปดูกันเลยเย้ และแล้วผมก็เป็นแล้วไง oh my god Milestone 4 1x บอกเลยว่าโคตรแหวกแนวว่ะคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วทำไม survivor มันเหลือแค่ 4 คนวะเนี่ยแต่ว่ามาดูกันนะครับผมบอกเลยว่า skin Milestone 1 4ที่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยคือมันก็เท่นะคนดูแต่ว่าเหมือนแก้วมังกรจริงคนดูมันเหมือนมากมันเหมือนขนาดนี้วะเนี่ยฮะโคตรเหมือนนะคนดูเหมือนไม่พอนะ skin มันแบบเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยคือของประดับตัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยเพื่อนพวกนายกำลังสร้างอะไรกันอะปาขึ้นใส่เลยแล้วกันนะโดนไปสักทีแล้วตอนนี้จะเอายังไงดีฉันไล่ฆ่านายก่อนได้ไหมอะเกสแล้วตอนนี้เอายังไงดีฉันจะฆ่าแกเองอะฮะแกเป็นตัวละครจาก Die of Day ใช่ไหมได้แกมีโล่แล้วไงฉันก็จะตีทะลุโล่แกอยู่ดีเอาบล็อกเลยเพื่อนบล็อกสิถ้าไปบล็อกก็โดนนี่ไปซะโอเคเขาปล่อยไม่โดนนะครับทุกคนงั้นผมก็ปาไปแต่ว่าก็ยังไม่โดนอีกโอเคตีซ้ำไปเฮ้ยฉันตีแกไม่โดนสักทีฉันจะฆ่าแกจะไปไหนบล็อกได้แล้วเพื่อนบล็อกเลยเพื่อนบล็อกได้แล้วโอเคบล็อกสักทีขอบคุณนายมาก very good my friend ตอนนี้ก็ไล่ล่าเลยแล้วกันนะฉันด้วยพลังแห่ง Milestone 4จะฆ่าพวกแกให้หมดสิ้นโลกใบนี้เองตายซะจงตายหมดเรา survivor จะหนีไปไหนจับแกได้แล้วโดนเชือดชาจ้าเรียบร้อยแม่คนดูบอกเลยแอนิเมชันตอนปีโคตรเท่คนดูโคตรเท่โคตรดุโคตรอันตรายและตอนนี้จะไปไหนจ้า TV Woman สีเทาเหรอนี่อะ TV Woman สีเทาและตอนนี้ก็ปา Manifestation ใส่แล้วก็ปุ้มโดนเน้นๆเธอจะหนีไปไหนจะเธอจ๋าไม่ฉันฆ่าเธอซะโดยดีเรียบร้อยจับได้แล้วก็ตัดทิ้งเลยอ่ะบอกเลยว่าแอนิเมชันของ Milestone 3กับ4บอกเลยว่าเท่มากๆเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะการ summon ของลูกน้องเขานะครับผมแล้วก็ skin Milestone 4ของ 1x โคตรเหมือนแก้วมังกรเลยมันจะเหมือนไปไหนขนาดนี้วะเนี่ยเหมือนเกินจนผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไปว่าไล่ล่าเขาก่อนละกันนะฉันจะฆ่าแกstamina หมดแล้วงั้นก็ปาไปเลยละกันเรียบร้อยโดนเน้นๆโอเคยังไล่ล่าเขาได้อยู่ก็ตามเลยละกันเอาไงเพื่อนแกจะไปพูดเสียสละใช่ไหมได้เลยงั้นก็มาเลยเกสสีแดงฉันจะฆ่าแกเองโอเคเราขาโดนแล้วแล้วก็ตีซ้ำเลยละกันนะถ้าคิดว่าหนีรอดก็หนีไป จงหนีไปเจ้าเกสสีแดงอย่างนี้ฉันไม่ชอบเลยอ่ะเดี๋ยวแกได้เจอพลังแห่งราชาแห่งแก้วมังกรแน่เพื่อนตายซะนี่ไงโดนเน้นๆเลยอ่ะพ่อข้าคือราชาแห่งแก้วมังกรข้าจะทำให้พวกแกตายให้หมดอ่ะแต่ว่าใครที่นึกถึงร้านเติม Robux ราคาถูกก็ต้องนึกถึงร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออกัสสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตไล่ล่าเจ้าเกส1337ก่อนละกันนะไอ้เจ้าเกสแกจะหนีไปไหน แกคือทหารแล้วไงอะฉันก็จะฆ่าแกให้ตายอยู่ดีอะเพราะว่าแกนะแข็งแกร่งไม่เท่าเจ้าหมาแดง66หรอกนะให้หมาแดง66อันนั้นเขาวิวัฒนาการล่างมาไกลแล้วเหมือนแกที่แกยังเป็นมนุษย์ต่ำต้อยผู้อ่อนแออยู่แกต้องเจอราชาแก้วมังกรนี่ไงเพราะฉันนะกลายร่างกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแก้วมังกรอย่างสมบูรณ์แบบแล้วไม่มีใครปราบฉันได้อะ <laughs> บอกเลยคนดู skin โคตรเท่ระเบิดอะผมบอกเลยว่าความเท่อะนะผมให้แก้วมังกรเต็ม10เลยมันจะเท่อะไรขนาดนี้โคตรเท่ระเบิดอะเฮ้ยหนูมาข้าผู้นี้ราชาแห่งแก้วมังกรได้กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะฉันจะเป็นคนปราบพวกแกให้หมดเลยคอยดูเพราะแกหนีไปไหนฉันจะฆ่าแกให้หมดทุกที่ทุกเวลาเอ้ยนั่นไงผมเจอแล้วเอ้ยกำลังทำอะไรบูชายัญอยู่อ่ะทูทาเพื่อนยากโอ้โหนายใช้ใส่ skin นอนด้วยนายตอนไหนอะนอนเมื่อกี่โมงที่แล้วอะขออนุญาตปาขึ้นมันลึตยูเลยแล้วกันนะเรียบร้อยโดนเน้นๆอ่ะฉันจะพาแกกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแก้วมังกรอะไรเพื่อนนายจะจิ้มแล้วเหรอก็จิ้มไม่โดนลาก่อนแล้วกันนะนี่สแลชชื่อใส่เลยอ่ะโอ้โหบอกเลยครับทุกคน skin หนึ่งเดียวกับแก้วมังกรนี้บอกเลยมันจะเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยตอนนี้ผมสังหารคนที่ง่วงที่สุดในโลกไปแล้วแล้วตอนนี้เอายังไงตอนนี้เหมือนจะเจอเหยื่อรายต่อไปนะครับเกลิมบัตมานี่ซี่ได้เวลาไล่ฆ่าแกแล้วอ่ะแป๊บนึงนะตอนนี้เหมือนเขาจะเล่นวิ่งซิกแซกกับผมนะฮะผมก็จัดให้แล้วก็ปาขึ้นใส่เรียบร้อยโดนไปเน้นๆแล้วตอนนี้แกจะเอายังไงอ่ะเปิดตาก่อนละกันนะผมไม่รีบค่อยๆรี stamina แล้วก็ตามไล่ล่าเขาเลยละกันนะแล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาจะบล็อกหรือเปล่าหรือว่ายังไงโอเคล็อกสองสยองขวัญแล้วก็ไล่ฟาดคนเดิมเลยละกันนะแล้วก็ขออนุญาตซ้ำอีกทีเรียบร้อยฉันจัดการแกได้แล้วตายซะเถอะเรียบร้อยเฮ้ยเจเลสกี้เมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะฉันจะฆ่าแกเองอ่ะแกจะหนีไปไหนฮะเริ่มไล่หวนเลยเอาหวนไม่โดนแล้วก็ปาขึ้นแมทดิเฟคชั่นโดนไปแล้วตอนนี้เอาไงเพื่อนแกจมมุมแล้วงั้นเหรออ้าวเจเลสกี้พอดีเลยฉันจะคิดบัญชีกับแกพอดีอ่ะแกชนะรางวัลบ็อกซี่อวอร์ดใช่ไหมแต่ฉันก็ไม่สนนะเพราะฉันชนะรางวัลแก้วมังกรดีเด่นประจำปีอ่ะเพราะฉะนั้นตายซะเฮ้ยเฮ้ยโอ้แอนิเมชันฆ่าเปลี่ยนด้วยคนดูว้าวเชเลตกี้ไม่เหมือนเพื่อนเชเลตกี้มีการจับทุ่มก่อนแล้วค่อยไล่ฆ่านะคนดูแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นใคร warp ได้หรือเปล่าหรือว่าเจอผีวิญหลอกวิญญาณหลอนแล้วก็โอ้ยโดน stun จนได้โถเอ้ยไอเชเลตกี้อีกคนนึงแกนะแกเป็นญาติกับไอ้บ็อกซี่โคล่าตัวเมื่อกี้ใช่ไหมได้ครับต่อเจอขึ้นแมทดิเฟคชั่นไปโอ้โหอีกนิดเดียวก็จะโดนเขาอยู่แล้วแล้วก็ปาไปรูปล็อกขาแต่ไม่โดนนะครับคนดูงั้นผมก็ตีสดเลยก็ได้อาตีสดไม่โดนงั้นก็เปิดตาปกติเลยแล้วกันนะไม่ไหวแล้วฉันจะตีแกดิสแปมเลยสแปมคลิกซ้ายอ่ะคลิกซ้ายใส่เลยอ่ะถ้าฉันฆ่าแกไม่ได้งั้นแกก็ต้องเข้าเป็นพวกกับฉันแล้วจงกลายเป็นพวกเดียวกับแก้วมังกรซ่านี่ไงดิกระทืบแล้วก็เตะต่อยเตะต่อยอ่ะนี่แล้วก็ขออนุญาต summon เลยแล้วกันนะโอ้โหท่า summon อย่างเท่ถ้า summon เป็นการเอาดาบปักลงพื้นแล้วก็ยกขึ้นนะครับคุณผู้ชมทางบ้านมันจะเท่ระเบิดไปไหนวะเนี่ยบอกเลยว่าเฟี้ยวมากแล้วก็ลูกน้องของเขานะครับผมลูกน้อง 1x Milestone 4ผมบอกเลยว่าอย่างเท่อะคนดูมันเหมือนอะไร เดี๋ยวนะกาน้ำเหรอทำไมมันเป็นกาน้ำอ่ะเฮ้ย โอ้ The Battle be confirm ไม่ใช่ และตอนนี้เหลือ 2 คนสุดท้าย เอาแล้วอีกคนนึงกำลังวิ่งมาหาผม แล้วตอนนี้เอาไงเพื่อนจะบล็อกไหมบล็อกอย่างนี้ก็เสร็จโจนี่ไงเอาไปเลย 63 damage ตึงๆ แกคิดว่าแกจะหนีฉันได้กันเด้อแกคิดผิดแล้วฉันจะเป็นคนฆ่าแกเองแล้วก็เอาเกตง่วงนอนมาไงวะเนี่ยเมื่อกี้ก็ทูทำง่วงนอนรอบนี้ก็เจอเกตขี้ง่วงต่อโอเค พวกแกเป็นอะไรกันฮะไอพวก survivor แห่ง Forsaken นี่ตายซะเถอะพวกแกทั้งง่วงนอนมากทำไมแกไม่ไปนอนกันน่ะ มันได้เวลาที่แกควรนอนแล้วทำไมแกไม่นอนกันฮะตายซะนี่ไงปา Mass Infection ใส่เลยละกันนะแล้วแกจะหนีไปไหนฮะนี่ไงปาขึ้นไปล็อกขาเทคเกเมนแล้วก็ตีซ้ำเลยนั่นแหละลูกน้องช่วยกันไล่ตืบตีคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวมันก็ตายเองอะฮะเกตได้เวลานอนแล้วทำไมแกไม่นอนเอาไม่บอกซะด้วยเอ้ยเขาไหวพริบดีจัดคนดูเอาแล้วจอดนี้ต้องบล็อกแล้วแหละบล็อกอย่างบล็อกเรียบร้อยก็ตายซะเรียบร้อยเออนั่นแหละลูกน้อง last kill และทำงานดีมากลูกน้องของข้าสมแล้วจริง ๆที่เป็นหนึ่งเดียวกับการน้ำอ่ะ <laughs> ลูกน้องเป็นการน้ำส่วนหัวหน้าเป็นแก้วมังกร เย่โคตรเท่ระเบิดเลยคุณดู <laughs> อะไรวะเนี่ยบอกเลยว่า Milestone 4มันก็เท่แหละคนดูแต่มันเหมือนแก้วมังกรไปหน่อยแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะแยะไปหมดจนมันดูลุงลังไปนิดนึงอะแต่เอฟเฟกต์เท่นะแอนิเมชันด้วยผมให้ผ่านอะใช้ได้ ไหนขอดูหน่อยสิใครมันล้อว่าผมเป็นแก้วมังกรเดี๋ยวผมก็ตบให้หมดจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแก้วมังกรให้หมดเลยอะ Hello ตอนนี้ Milestone 4อันร่างใหม่ของ 1x ปรากฏตัวแล้วนะพวกนายอยู่ไหนกันอะแต่ผมว่าแอนิเมชันตอนเดิมมันแอบลอยนะคนดู รู้สึก Milestone 4มันแอบลอยนิดนึงแล้วก็โอ้โหเพื่อนนายอยู่อะไรกันตรงนั้นหมดเลยวะนะเออโอ้โหเชลสกี้กี่คนวะนะเชลสกี้ทั้งกองทัพเลยทำไมอยู่บนนั้นกันหมดเลย พวกนายทั้ง5คนอยู่ตรงนี้กันหมดเลยใช่ไหมได้โอ้ไม่นะผมปาที่กระเบนไม่ทันเขา stun ผมก่อนอ่ะเฮ้ยพวกแกอยู่ตรงนี้กันหมดเลยใช่ไหมได้งั้นฉันจะล่าแกก่อนละกันนะฮาร์ดโบเคนเลสกี้ฮาร์ดโบเคนเชลสกี้ฉันจะฆ่าแกเองวันนี้แฮกหลอดไม่มาไม่เป็นไรแก้วมังกรมาเองอันนี้ไล่หวดแกสักทีแล้วก็ขออนุญาตปา Mass Infect คุยไปทีนึงแล้วกันโดนใครไหมเหมือนจะไม่โดนอ้าวโดนเฉยเลยก็ถือว่าเป็นการทำ damage ใส่อีกคนนึงเป็นอ้อมๆแล้วกันนะและตอนนี้แกก็วิ่งวนเหรอเพื่อนเรียบร้อยพลาดลาก่อนตายซะไหนที่เหลืออยู่ไหนกันโอ้อยู่ข้างบนกันนี่เองอ่ะได้งั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตเปิดตาแป๊บนึงละกันอ้าวแก stun อะไรเพื่อน stun ก็ไม่โดนอ่ะนี่สิฉันจะฆ่าแกเองอ่ะเจ้าตัวไม่เนี่ยตันไม่โดนโอเคไม่เป็นไรงั้นก็ตีนี่แล้วตอนนี้ใครจะปิ้งโอเคปิ้งแล้วงั้นก็ตีซ้ำเลยละกันแล้วก็ปิ้งอีกรอบไปเพื่อนหรือว่ายังไงจะปิ้งปังปิ้งปังหรือว่าไงดีตอนนี้ผมก็ไล่ล่าหวดเขาเลยละกันนะตอนนี้คือ 1x skin Milestone 4มันจะเท่ระเบิดไปไหนครับเนี่ยคนดูแต่มันเท่ก็จริงนะแต่ว่าผมว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะไปหน่อยโดยเฉพาะของแต่งตัวมันมีเยอะมากเลยคนดูแล้วตอนนี้อะไรวะเนี่ยทำไมเซิร์ฟนี้ไม่แต่ชิเลตกี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้อ้าวเขาตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเลี้ยวขวาเขาไม่เลี้ยวเฉยเลยอ้าวฮาร์ดโบเคนแกจะหนีไปไหนคิดว่าฉันมองไม่เห็นแกงั้นเหรออะไรมี stun ไหมเพื่อนหรือว่ายังไงตอนนี้อ้าวเรียบร้อยชิเลตกี้อะไรเพื่อน stun ไม่โดนอย่างนี้ก็ให้รางวัลไปก่อนทีนึงแล้วผมก็ไล่หวดปกติแล้วก็ Mass Infection ตุ้มโดนเรียบร้อยเละเก็บไปอีกหนึ่งคนและพวกแกคนที่เหลืออยู่ไหนกันฉันจะฆ่าแกให้หมดเลยอ่ะโอ้อยู่ตรงนั้นกันนี่เองอะแอบทำอะไรอะเพื่อนเล่นเป่ายิงฉุบกันเหรอเอ้ยเล่นด้วยดีเล่นด้วยได้ไหมอะเนี่ยปาเทคโกเมนแต่ว่าไม่โดนนะครับผมไม่โดนก็ปาขึ้นไปโดนใครไหมโอ้โหไม่มีวี่แววไม่ใกล้เคียงด้วยคนดูว่าจะโดนแต่ก็ไม่เป็นไรเชลเลสกี้ฉันมาแล้วโหลแบบดิจิตอลอะไรเพื่อนนายกาเยอะเกินไปหน่อยนะมานี่ซีมาให้รางวัลหน่อยคือตบเลยอะเอาไง ฉันจะตบแกเองอ่ะหลบเลยอ้าวโอ้โหเขาไม่ stun ด้วยคนดูตอนนี้ก็ปาดักเอ้ยโดนด้วยโอเคถือว่าดักได้ค่อนข้างแม่นอยู่วันนี้แต่ว่าตอนนี้เอาไงรูปตีโอ้โหตีไม่โดนอีกแล้วคนดูแต่ไม่เป็นไรเริ่มกาใหม่เอาเพื่อนนายตีพลาดเดี๋ยวงั้นผมก็ตีซ้ำเลยละกันนะเราไล่บ็อกซี่อวาเชเลตกี้เลยละกันนะข้อหาเขาได้ที่หนึ่งผมมันไส้ไม่ใช่ข้อหาแกนะชนะเลิศใช่ไหมได้ฉันจะเป็นคนฆ่าแกเองฉันรับไม่ได้ที่เชเลตกี้ได้รับรางวัลforsaken โอเคเรียบร้อยเขาตายละพวกแกอยู่ไหนกันโอ้ฉันเจอแกแล้วหวัดดีเชสรู้สึกตาที่ฉันไม่ค่อยเจอแกเท่าไหร่เลยนะแล้วก็ล็อกขาโอเคล็อกโดนแล้วเอ้าติด weakness เหรอเพื่อนติด weakness อย่างนี้ก็วางหมูเลยสิมานี่สิฉันจะฆ่าแกนี่เงี้ยตีโดนแล้วขอตีอีกสักทีสองทีได้ไหมแล้วตอนนี้เขาขึ้นไปไหนแล้ววะเนี่ยนายจะขึ้นไปไหนอะเพื่อปา Mass Infection อาตู้เขาเลี้ยวกลับไหมเลี้ยวร้อยเลี้ยวกลับด้วยโอเคผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายเชเลสกี้แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันอยู่นี่กันเหรอตอนนี้เหลือแค่แกคนเดียวแล้วนะเพื่อนแกรู้ตัวช้าจังเลยนะตอนนี้เหลือแค่แกคนเดียวแล้วไอ้แป๊บนึงนะขออนุญาต summon ลูกน้องเลยละกันได้เรียบร้อยจงตื่นเหล่าลูกน้องกาน้ำของข้าโอเคตอนนี้ summon ลูกน้องกาน้ำแล้วบอกเลยคนดูโคตรเท่แก้วมังกรกับกาน้ำมันเข้าตรงไหนเรียบร้อยเพื่อนเสียใจด้วยแกโดนฉันหลอกแล้วแล้วก็ปาเทคเมนล็อกขาโอเคล็อกขาโดนแล้วก็ตายซะเดินเชเลตกี้จับทุ่มแล้วก็ตีแล้วก็ต่อยต่อยต่อยกระทืบเลยละกันนะในที่สุดฉันก็ฆ่าพวกแกหมดสิ้นสักที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพลังแห่งราชาแก้วมังกรชนะทุกสิ่ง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 ได้ไงวะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแปลกแต่บอกเลยว่า skin นี้ความเท่ผมให้ผ่านคนดูเท่แบบเท่มากๆแบบเท่ระเบิดเลยอะจะว่าไปแล้ว Milestone 4 1x มันกลายเป็นแก้วมังกรได้ไงวะเนี่ยอย่างน้อยมันก็น่าจะดีกว่าผักกาดขาวมั้ง